สวัสดีครับทุกคนในตอนนี้นะครับเราก็ได้อยู่เมืองลอสซานโตเช่นเคยและในวันนี้ครับผมจะมาเล่นเป็นเซนอิสึโมเดลตัวละครมันตัวเล็กมากเลยนะเมื่อเทียบกับตัวอื่นดูภาพโปรไฟล์ของเซนอิสึคือแม่งเห็นแต่ผมอะปกติหน้าตัวละครนะครับมันจะอยู่ตรงกลางประมาณนี้ครับผิดกับเจ้าเซนอิสึนะแม่งเห็นแต่ผมถึงเราจะตัวเล็กนะครับแต่เรารวยจัดๆเลยอะบอกเลยเพราะว่าเรามีตังค์ถึง สองพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐถ้าตีเป็นเงินไทยนะครับก็จะประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าล้านบาทอะก็คือว่าอะไรที่เป็นทรัพย์สินที่เราสามารถซื้อได้นะครับไม่ว่าจะเป็นรถเป็นบ้านหรือว่าเรือเนี่ยเราสามารถซื้อได้ทุกอย่างเลยครับและในตอนกลางคืนเหงาๆแบบนี้เดี๋ยวผมจะพาเซนอิสึไปเที่ยวร้านนี้กันเลยครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะว่าร้านนี้มันคืออะไรเดี๋ยวเราไปดูกันครับ Let's go ขับรถซุปเปอร์คาร์ของเราไปอื้อหือเพลงอีกแล้วขออนุญาตปิดก่อนเจียเซนอิสึมาแล้วโคตรซิ่งหนีโอ้ต้องเลี้ยว เป็นรอยไม่ทันไรซุปเปอร์คาร์เป็นรอยซะละเจอโค้งเจอโค้งโค้งหักศอกอุ้ย โอ้ย ซุปเปอร์คาร์เราขับแบบทะนุถนอมหน่อยดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวรถมันจะเละก่อนถึงร้านครับมีเงินตั้ง สองพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐบอกเลยทั้งชีวิตไม่ต้องทำงานแล้วอะใช้ชาตินี้ก็ไม่หมดครับไฟแดงอะไรเราไม่สนไปแล้วเรารวยเรามีตังค์เว้ยมาด้วยความรวดเร็วเบรกนี่ครับร้านอยู่ทางซ้ายเลี้ยวซ้ายเข้าร้านไปผมขออนุญาตจอดหน้าร้านนะเฮ้ยพี่ใจเย็นอย่าหาเรื่องเด็กพี่เมาปะเนี่ยเฮ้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 ยใจเย็นใจเย็นในคืนนี้เราจะไม่ทำร้ายใครครับเราจะมาเที่ยวแบบชิวๆอะแต่แม่งคือ <laughs> เราเหมือนเด็กอะกามันจะให้เราเข้าบอกว่าให้ผมเข้าป่ะครับพี่โอเคน่าจะไม่มีปัญหาเอ้ยเข้าได้ว่ะอ้าวเปิดโลกซีนิสึทำอะไรกันพี่กินเบียร์อะไรลีโอหรือเปล่าอะไรกันอะ ไม่หือไม่อือโอเคเอ้าไม่มีบาร์เทนเดอร์ไม่เป็นไรเรามาเที่ยวแบบชิวๆก็ได้ไม่ต้องกินเหล้าเมายาเฮ้ยพี่จีเจปะเนี่ย ซีเจจากแซนแอนเดียปะเนี่ยคล้ายๆแต่หน้าตาไม่ใช่ ทำอะไรพี่กินคนเดียวป่ะเดี๋ยวเราไปข้างล่างครับข้างล่างนี่มันบอกเลยว่ามีทีเด็ดอะสนุกกันไหมครับอันนี้คือพี่กินอะไร คือพี่กินกาแฟเหรอทำไมแก้วมันแปลกๆมีสาวมาเต้นป่ะอยากเห็นสาวอะโอ้โหรูปโคตรติดเลทเอ้ย ทำไมหน้าตามันเหมือนกันเลยวะไอ้เสื้อน้ำเงินกับไอ้เสื้อนี้ เป็นพี่น้องกันแน่เลยโอ้โหแฝดสามซะด้วยผมว่าเราแอบเข้าไปในนี้ไหม จะมีใครเห็นปะ ไม่สนละเข้าไปเลยแล้วกัน อุ้ย ของดีสวัสดีครับเอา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 วิ่งเอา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 อะไรอ่ะเฮ้ยพี่ทำอะไร นั่งปลดทุกข์เจ๊ผมอยากได้มั้งอ่ะโอ้ไม่มีบริการอะไรเลยเป็นเด็กใช่ไหมล่ะโอ้โหเด็กก็มีหัวใจนะเว้ยไหนห้องนี้คือห้องอะไร โอ้ห้องแต่งตัวตอนนี้คือเราเดินสำรวจเหมือนเราเป็นเจ้าของเลยนะดูในกระจกดิ <laughs> ไม่เห็นแค่หัว เฮ้ยเราจะได้ติปเปล่าขอญาตหน่อยละกันนะดีเอาดีขอติปหน่อยพี่โอ้โหเต้นขนาดนี้แล้วไม่มีสาวๆแต่เดี๋ยวผมเต้นโชว์เองเอาเซนิสึเต้นรู้เสาไหนวะนะไม่เห็นมีเสาเลยเสาล่องหนอะไร เฮ้ยปีนปีนเฮ้ยเซนิสึลอยได้เอาเอาเอานี่มึงต้องทำถึงขนาดนี้เลยวะนี่เจอท่ายากเราไปเป็นไงได้ติ๊บเปล่าขอติ๊บหน่อยพี่โอ้โหลูกเสาไม่มีติ๊บเลยเหรอพี่จะใจร้ายเกินไปละขออนุญาตฮะ ฮะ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 ขอตังค์ไม่ให้ขอตังค์ไม่ให้มามาทำเพื่อเงินนะเว้ยทำเพื่อเงินทำเพื่อเงินเหรอไม่มีใครให้ตังค์ไม่มีใครให้ตังค์เอ้ยทำไรไปเราออกกันดีกว่าครับไหนมีสาวๆไหมเอ้าสาวๆก็ออกหมดด้วยทำอะไรพี่พี่เอ้าตำรวจมา เอ้ยตำตำรวจรู้เสาเหรอตำรวจรู้เสากาดกาดโอ้โหตำรวจมาเยอะงี้ผมขออนุญาตใช้ปานนะ ปานอัศนีกระบวนท่าที่หนึ่งไปแล้ว ตำรวจไม่เอาดี อี พี ที่แล้วเราก็ยิงกระนาวแล้วนะ อี พี นี้ขอเที่ยวแบบสนุกสนุกได้ปะไหนเมืองลอสซานโตสมีอะไรให้ทำอีกไปเที่ยวคุกดีปะเหมือนตรงนี้มันจะเป็นคุกหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เราลองไปดูครับใจเย็นพี่ใจเย็นไปละเจอกันไปแล้วโอ๊ยติดติดติดไปแล้วขออนุญาตรู้จักเราน้อยไปแล้วเราไม่ได้ใช้ได้เพียงแค่ปานอัศนีนะครับแต่เรายังใช้ปานวายุได้อีกด้วยเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ทุกคนเห็นครับว่าปานวายุมันคืออะไรฮิฮิ ปานวายุมาแล้วเว้ยโอ้ยปานวายุปานวายุปานวายุนี่ครับเราสามารถล่องลอยได้แบบชิวๆเลยนะ <laughs> นี่ครับเราเจอเป้าหมายเราแล้วดิ่งพระสุธาไปเลยปานวายุ หัวเรียบร้อยถึงแล้วโหเสียงแจ้งเตือนเพียบเอ๋เอ๋ตำรวจตำรวจอะไรจ๊ะอะไรผมปลดแอกนักโทษครับสวัสดีพวกนักโทษนี่กระโดดเข้าไปเอ้ยเอ้ยถึงไหมโอ้โหกระโดดเลยรอบนี้ถึงโอเควันนี้ผมมาช่วยครับทุกคนวันนี้ผมจะมาช่วยนักโทษในการปลดแอกครับ ปลดแอกเรียบร้อยปลดแอกมีนักโทษที่ต้องการปลดแอกอีกไหมเดี๋ยวเรากระโดดไปดูครับนี่กระโดดไปเลยตรงนี้มีไหมตรงนี้ไม่มีมีแต่ตำรวจโอ้โหไม่เปิดให้ด้วยประตูไม่เป็นไรเราสามารถกระโดดข้ามได้ขออนุญาตละกันขออนุญาตละกันกระโดดข้ามได้ครับ เราไม่ต้องใช้เครื่องบินแล้วชิวๆเลยแบบนี้ถ้าถือปืนได้นี่จะดีมากเลยครับโคตรดีอะที่เราไปเรียนรู้ปานวายุแม่งโคตรสะดวกเลยครับไม่ต้องใช้เครื่องบินไม่ต้องใช้อะไรเลยคือแบบอยากไปไหนแม่งก็บินไปได้เลยครับ อะไรกันนะขอร่วมแก๊งได้หรือเปล่านี่มันแก๊งสีเขียวแต่เราสีเหลืองสามารถเข้าได้ไหมมาดิเก่งเจ๋งโอ้ยโอ้ยออกผักหัวได้ไงอ่ะโอ้โหจะลุมเด็กได้จะลุมเด็กเหรอฮะเจอดาบนิจิรินหน่อยเป็นไง ดาบนิจิรินฮะจะลุมเด็กปานอัศนีกระบวนท่าที่หนึ่งฮะเหลือใครอีกขอเข้าแก๊งดีๆขอเข้าแก๊งดีๆไม่ชอบไม่ชอบมานี่เรียบร้อยเจอดาบนิจิรินไปนิจิรินเอ็กคาลิเบอร์โอ้โหดาบโคตรใหญ่เราไปหาเจเจแถวตามตอกซอกซอยดีกว่าอ่าฮะ พูดถึงก็มาพอดีเจ๊เจ๊ ไอสัตว์รถนี้มันใช้ไม่ได้อีกแล้วเจนผมเป็นเด็กเหรอฮะผมไม่เด็กแล้วนะเว้ยผมไม่เด็กแล้วนะเว้ยแก๊งเหรอแก๊งมาดีมาดีแก๊งเหรอ ไอ้พวกแก๊งไอ้พวกแก๊งแก่งแก๊งปานอัศนีกระบวนท่าที่หนึ่ง กระบวนท่าที่หนึ่งใช้เป็นแค่กระบวนท่าเดียวโว้ยมาไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวเรามาอาละวาดที่สถานีตำรวจหน่อยดีกว่าครับไหนมีใครอยู่บ้างมีรถจอดอยู่ทั้งสองคันแน่เอ้ย ตำรวจสองคนยังยังยังเราจะไม่เปิดฉากตรงนี้ครับโอ้โห เพียบผมกำลังจะบอกว่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปเปิดฉากในสอนอ สวัสดีครับมาแจ้งเหตุเหมือนนี่จะเป็นผู้ต้องหาหรือเปล่าอยากให้ผมปลดปล่อยปะเดี๋ยวผมปลดปล่อยให้เห็นป่ะผมถืออะไรฮัลโหลฮัลโหลเห็นไหมผมถืออะไรอยากรู้ไหมว่าของเล่นหรือเปล่า อยากรู้ไหมฮะอยากรู้ไหมของเล่นเหรออืมไม่ใช่ของเล่นเว้ยของจริงของจริงค่าหมด ของจริงครับนี่ไม่ใช่ของเล่นมาสำรวจเลยดีกว่าข้างในมีอะไรตรงนี้เข้าไม่ได้ชัวร์เลยว่าละบื้อมาแล้วจ้า ไหนมีทางไหนเข้าได้บ้างโอ้ขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวเราวางระเบิดไว้ตามทางด้วยครับนี่ใครขึ้นมาก็จะโดนเราติดระเบิดไว้ติดระเบิดไว้นี่ติดระเบิดไว้แล้วก็อันนี้อีกลูกหนึ่งอันนี้มันจะเป็นระเบิดเซ็นเซอร์แบบว่าเราไม่ต้องกดโอเคอ๋อมันเป็นด่านฟ้านะครับด่านฟ้ามีฮอมีฮอจริงหรือเปล่านี่ไงฮอนี่ไงฮอ เอ้ยโอ้โหมีคนขึ้นมาเรียบร้อยเจอระเบิดเดี๋ยวเราติดตั้งเพิ่มครับเพื่อความปลอดภัยไอ้ระเบิดเก่ามันหายไปแล้วโอ้ย หวัดดีพี่ระเบิดติดตัวบึมบึมตั้งเพิ่มติดตั้งเพิ่มติดตั้งตรงนี้ หนึ่งอันตรงนี้อีกหนึ่งอันแล้วก็ตรงนี้แล้วกันอีกหนึ่งอันเอ้ยเอาอย่าระเบิดโอ้โหมันเซ็นเซอร์ผมครับเฮ้ยหวัดดีหวัดดีหวัดดีโหมาไม่หยุดมาไม่หยุดงี้ก็โดนบึ้มมาไม่หยุดก็โดนบึ้มไป สวาดเหรอฮะสวาดเหรอเฮ้ยตำรวจ หวัดดีหวัดดีตำรวจโอเคครับผมทุกคนสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปเซนิสึถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะและสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ